สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาอีกแล้วจ้า เสริมไทยคอมเพล็กซ์ ที่ที่ย่าแม็กชอบมา <laughs> พามากินก๋วยเตี๋ยวคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าย่าแม็กเลือกก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นเส้นเล็กน้ำตกนะคะ มาเด้อจ้า เดี๋ยวอยากกับย่าแม็กจ้าพี่น้องจ้าก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเลยจ้า วันนี้มีโอกาสนะคะ มาธุระนะคะ ก็แวะมานิดนึงนะคะเป็นจั่งใดจ้าก๋วยเตี๋ยวยายแม็กน่ากินบ่จ้าพี่น้องจ้า นี่ฮ้อนๆเลยอายฮวนๆหอมฮวยๆมาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า แซ่บๆกับยายแม็กเด้อ กินคำใหญ่ๆตาสวดๆค่ะพี่น้อง <laughs> ง่วงไปง่วงมาก็รู้สึกอายอยู่จ้า โต๊ะข้างๆก็หลายเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยหิวปานใดจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าก็กินนะคะ เพราะว่าโอกาสได้มาแล้วนะคะพี่น้อง มาแล้วก็ใช้ ให้คุ้มกับค่าน้ำมันรถ ด้วยการพาตัวเองไปกินนะคะพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆกับยายแม็กจ้าซิมเบิงปรุงแล้วก็ซิมเบิงจ้า แซ่บค่ะพี่น้องกะมาแล้วนะจ๊ะ กะว่าจะแซ่บค่ะพี่น้องบ่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ ยัดถ้วยจักหน่อย <laughs> กินลูกชิ้นก่อนค่ะพี่น้อง ลูกชิ้นอร่อยนะคะ เส้นก็แซ่บจ้ะพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่ม ยายแม็กมายามใดยายแม็กต้องขึ้นมากินก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องจ๋า อายๆจ้ะพี่น้องจ๋าวิธีการตั้งกล้องสิแบบ เซื่องๆจักหน่อยจ้ะ เซื่องกินจักหน่อยจ้ะ ก็ว่าซื้อ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วจะออกจะลงไปเลยจ้ะพี่น้องไปซื้อ ซูชินะคะ ไปฝากหลานค่ะ กินอิ่มแล้วก็คิดถึงลูกถึงหลานจ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยจ้า เข้ามารับชมช่องบ้านสวนเรนเรดิโอจ้า ขอบคุณพี่น้องนะคะ ทุกพื้นที่ที่รับชมในขณะนี้นะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆจ้า เจ้าจ้ะพี่น้องเจ้า เจ้าใช้เสียงดนตรี <laughs> แซ่บน้ำยาบ่จ้า กับบรรยากาศการกินนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า ยายแม็กมาธุระจ้า กินก๋วยเตี๋ยวเราจะกลับบ้านค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นของฝากหลานไส้จ้ะ หลานไส้สองคนเด้อพี่น้องจ้า ซื้อฝากหลานคนละกองจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ้า ชูชิ ฝาก หลาน คิวกับหลานเอิร์ดจ้ะ ยายแม็กมาธุระ นี่มหาสารคามได้หวดพร้อมจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายแม็กกำลังจะกลับจ้ะ ยายแม็กจะให้เบิ่งบรรยากาศ ถนนหนทาง สะพานลำชี กลับบ้านเรารักรออยู่ ขากองยายแม็กเคลื่อนจ้ะ น้ำลดแล้วถนนหนทางก็เริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะพี่น้องจ้ากรมทางเพิ่นก็ พากันซ่อมแซมถนนแล้วจ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่เป็นเพื่อนร่วมทางกับยายแม็กจ้ะ ก็บ่ไกลค่ะบ้านยายแม็ก ห่างจาก ตัวอำเภอเมือง10 กิโลจ้ะ ทางเข้าบ้าน3 กิโลก็เป็น13 กิโล แค่อึดใจเดียวจ้ะ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ยายแม็กว่างค่ะพี่น้อง ขึ้นไปทั้งเสริมไทยคอมเพล็กซ์อะ อดบ่ได้นะคะที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็บ่ค่อยหิวปานใดแต่ว่าก็กินกักตวง <laughs> กักตวงความสุขค่ะพี่น้องจ๋าสร้างเป็นเนาะยายแม็กเนาะจ้ะ สร้างเป็นมีการกักตวงความสุข ถ้าหากว่าบ่มีโอกาสแล้วบ่กักตวงความสุขนะคะเดี๋ยวกลับบ้านก็จะโหยหาก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เลยกินก่อนนะคะ อิ่มแล้วก็จะบ่ได้ หิวนะจ๊ะเนาะจะบ่ได้คิดฮอดหลายสิแม่จ้ะ ความรู้สึกของยายแม็กเนาะ แถวนี้ก็จะเป็นหน้ามมสนะคะ แยกไฟแดงหน้ามมสจ้ะ คือถนนบ้านยายแม็กนะคะ บรรยากาศท้องถนนค่ะพี่น้องจ้า ความสุขในการใช้ชีวิตนะคะ วิถีชีวิตนะคะของยายแม็กก็ถือว่ายายแม็กโอเคกับชีวิตเจ้าของอยู่จ้ะ มีการจัดการเป็นระเบียบเรียบร้อย <laughs> กินอิ่มแล้วก็คิดฮอดหลานนะคะ ก็ต้องซื้อติดไม้ติดมือมาฝากหลานนะคะ มีความสุขนะคะ ที่ได้อยู่กับลูกกับหลานนะคะ มีความสุขที่ได้จัดระเบียบชีวิตตัวเองนะคะ ซึ่งทุกครั้งนะคะ จะมีโอกาสได้ขับรถออกมาข้างนอก ก็พอมีใช้จ่ายนะคะ พี่น้องจ๋า ในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ แม่ก็จะมีระเบียบนะคะ แม่เป็นคนบ่ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็เสียค่าเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะคะ ถ่านนาฬิกาคือนาฬิกายายแม็กใช้มานานนะคะ พอดีถ่านหมดนะคะ บ่ได้ใช้หลายมื้อนะคะพี่น้อง ยายแม็กก็เป็นคนติดนาฬิกา เพราะว่าต้องดูเวลาอยู่ตลอดนะคะ ถ้าดูโทรศัพท์ก็ได้อยู่นะคะพี่น้อง แต่ว่าความเคยชินของยายแม็กเนาะ ความเคยชินนะคะ ที่ขาดบ่ได้นะคะ กับนาฬิกานะคะ ก็จะได้รู้เวลาแล้วก็จะมีเวลาให้กับตัวเองใช่ไหมคะ แล้วแต่ละคนก็มีความคิดแตกต่างกันไปนะคะ ตรงนี้ก็ใกล้สิแห้งแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่ท่วมทุกปีนะคะ ตรงนี้ แล้วก็กำลังจะได้รับการพัฒนานะคะ ขุดร่องนะคะ แก้ไขตรงไหนที่แบบท่วมนะคะ แก้บ่หายนะคะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดท่อใหม่ ลงท่อใหม่จ้ะ อันนี้เป็นบ้านหัวขัวนะคะ บ้านหัวขัว เป็นการฝึกการพูดด้วยนะคะ บ้านหัวขัว พี่น้องเคยบ่จ๊ะ เคยฝึกเว้าบ่จ๊ะพี่น้องจ๊ะ ฝึกเว้าภาษาไทยเนาะ พูดอย่างไรให้ชัดเจนว่าซั่น ยายแม็กก็เว้าไปเรื่อยเปื่อยพี่น้อง โอ้ย รถเก๋งคันนี้ก็ตัดหน้ามอเตอร์ไซค์เนาะ เป็นตาหน่ายเนาะ นั่นเขาบีบแตรให้เลย เด็กน้อยบีบแตรให้ โอ้ย เขามีเด็กน้อยพร้อม ผัวกับเมียตอนนี้ขี่รถมานำกัน แล้วมาขับตัดหน้าเขาเนาะ โอ้ นี่ล่ะ ความรู้สึกของคนแตกต่างกันอีหลีเด้พี่น้อง ตัดห หน้าโดยกระชั้นชิดนะคะ ดีเด้อน้องบ่มาแฮงเนาะ คันน้องมาแฮงนี่เกิดอุบัติเหตุเลยนะคะ ยายแม็กก็ไม่ได้ประมาทนะคะ ยายแม็กก็มีอุปกรณ์นะคะ การติดโทรศัพท์นะคะ ยายแม็กบ่ได้ใส่มือจับเลยพี่น้อง ยายแม็กมีขาติดอยู่ในรถยายแม็กเองนะคะ ยายแม็กก็พูดนะคะ ตาก็มองถนนหนทางนะคะ แล้วก็บรรยายไปนะคะพี่น้องจ้า กราบขออภัยเด้อนะคะ ผู้เพิ่นก็บ่ปลื้มก็เข้าใจอยู่เด้เนาะนะคะ ว่าบ่ปลื้มนะคะ ในการใช้รถนะคะ เป็นการแบบ <laughs> มีการแบบใช้โทรศัพท์นะคะ ก็นิดนึงนะคะ ขออนุญาตนิดนึง ยายแม็กก็ดูแล้วแหละนะคะ ว่าน่าจะปลอดภัยนะคะ แต่ถ้ามองบ่เห็นแบบนี้ ยายแม็กก็บ่สวนออกไปเด้อพี่น้องจ้า ยายแม็กบ่สวนออกไป ยายแม็กต้องมองให้แน่ใจก่อนนะคะ ว่ายายแม็กปลอดภัยไหมนะคะ ใจเย็นนิดนึงค่ะพี่น้อง จะได้กะเกณฑ์ถูกนะคะ นั่งรถก็บ่มีผู้ใดมาเร่งดอก คันผู้ใดฟ้าวก็ไปก่อนยายแม็กโลด <laughs> พูดแล้ว ความที่เคยเจอเนาะ ก็ทำให้เราแบบระมัดระวังตัวเองนะคะ แต่ว่าไปข้อยก็บ่กล้าไปเด้อ ต้องเป็นทางของเจ้าของนะคะ นี่ต้องเห็นว่าปลอดภัยนะคะ ถึงจะไปนะจ๊ะ ฟังเสียงรถเลี้ยวพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนย่าแม็กนะคะ เข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ย่าแม็กก็จะขออนุญาตหยุดคลิปนะคะ กับความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆ นะคะ แต่เบิ่งแต่นั่งกินข้าวหลายเนาะ ย้านพี่น้องเบื่อ ย่าแม็กก็พาพี่น้องมาเปิดหูเปิดตาจักหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า ขอให้มีความสุข พบแต่ความโชคดีตลอดไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า